แต่งกายชุดอัญญาเมืองหนองคาย และถ่ายภาพย้อนยุคนะครับ รวมไปถึงการออกร้านเทศกาลอาหารหน้าร้อนห้าภาค การแสดงดนตรีศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน กิจกรรมสอยดาว
ติมกล้วยตากครับ
ขอเรียนเชิญคุณหมอมิ้วบนเวทีด้วยนะคะ
โอ้รถแปดดิเดี๋ยวต้องลอง คนเปิดก็ชื่อจอย มาค่ะ มาลุ้นทางนี้ค่ะ
คนสวยๆเนี่ยต้องได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ
นี้นะคะเรียนเชิญด้านในนะคะสำหรับงานม่วนกุ๊กสงกรานต์อีสานหนองคาย สองพันห้าร้อยใช่ค่ะ
กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับผ่านทางจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเดิมนะครับตอนนี้เรากำลังจัดงานนะครับม่วนกรุ๊ปสงกรานต์อีสานหนองคายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันอยู่นะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยครับหาใครดีไว้ส่งนะ
ใช่ค่ะจะใช้โดยวิธีสุ่มรายชื่อผู้โชคดีดีหนึ่งท่านนะคะ
ครับ
ประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ
ครับผมนะครับนี่คือเป็นรางวัลพิเศษนะครับสำหรับใครที่อยากจะลุ้นตั๋วเครื่องบินนะฮะถ้าไม่อยากสอยดาวนะฮะก็ไปสแกนนะฮะใช้ไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ร่วมตอบแบบสอบถามของเราหรือว่าใครอยากลุ้นอีกหนึ่งช่องทางก็คือการสอยดาวนั่นเองนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นในการสอยดาวนะครับรางวัลของเรามีรางวัลใหญ่ทุกวันเลยครับรางวัลใหญ่ของเราก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับที่ไหนก็ได้นะครับในประเทศไทยนะครับวันละหนึ่งรางวัลด้วยกันครับ
ใช่ลุ้นรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงแรมวานา เวเนสนะคะแล้วก็จะเป็นของอาวิล่าเป็นใน
วันเวเนสนะครับ
ท่านวีระชัยโชคเนี่ยนะครับท่านรองซัวเนี่ยตอนนี้ ก็จะพัฒนา หรือปรับปรุงพื้นของจวนซึ่ง เอ่อ เป็นธรรมดาที่อยู่นานเนี่ยก็จะมีมุกปลวกนะครับแล้วพื้นก็เป็นปาเก้ที่ มันนานแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เราก็จะรื้อปาเก้ออกใส่เป็นไม้กระดานนะครับก็เชิงปาเก้เนี่ยเป็นไม้กระดานไม้ อยู่ในจวนเนี่ยกลับเข้ามาแสดงตอนนี้ รูปของอดีตนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดเจ้าเมือง ที่หาได้ แต่ก็ได้เกือบหมดนะครับเรียกว่าจะแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เอา